นิทานธรรมเรื่องถูกกล่าวหาว่าเป็นโสเภณีณ ตำบลหัวหงวนกุ้ยแขวงเมืองเกินตังมีอันธพาลสองคนชื่อลีเสียงนึงกับเตียยะชมชอบเสพสุราและเล่นการพนันเป็นหนึ่งนิด วันหนึ่งหลังจากเมาได้ที่ก็พากันเดินเที่ยวต่อไปพบเด็กน้อยวัยสิบขวบหน้าตาดีกำลังเดินกลับจากโรงเรียน ชายทั้งสองก็เข้าไปตีสนิทถามนั่นถามนี่แล้วชวนเด็กเดินคุยจนถึงบ้านเด็กก็เรียกแม่ออกมาลีเสียงนึงเห็นนางมีหน้าตาสวยงามก็พูดจาแทะโลมดังหนุ่มกำลังจีบสาว นางเห็นชายสองคนมีกิริยาไม่น่าไว้วางใจจึงถามว่า ท่านทั้งสองนี่มาจากไหนมีกิจธุระอันใดหรือ หลีเสียงนึงจึงว่าเราทั้งสองเดินทางมาไกลผ่านมาทางนี้รู้สึกคอแห้งกระหายน้ำเป็นกำลังเห็นบ้านท่านมีน้ำชาจะขอแวะดื่มน้ำชาสักคนละจอก น้ำชาอะไรมีอยู่ที่นี่ท่านก็เป็นชายมีเงินทองหิวกระหายทำไมไม่แวะซื้อกินที่โรงเตี๊ยมเล่า กล่าวแล้วนางก็รีบเดินเข้าบ้าน ชายสองคนก็รีบเดินตามเข้าไปหวังจะช่วยกันข่มขืนนางหญิงเจ้าของบ้านจึงร้องโวยวายขึ้นว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยมีโจรเข้ามาปล้นบ้าน ขณะนั้นซุนหวยผู้สามีทำงานอยู่หลังบ้านพอได้ยินเสียงภรรยาร้องเช่นนั้นก็คว้าได้ท่อนไม้วิ่งเข้าบ้านและทุบตีอันธพาลทั้งสองคนหลีเสียงนึงกับเตยะก็สู้พลางถอยพลางพอพ้นประตูบ้าน เห็นชาวบ้านมามุงดูอยู่ก็ตะโกนบอกว่า ภรรยาของซุนหวยเป็นหญิงค้าประเวณีได้นัดแนะให้ข้าพเจ้ามาหาเหมือนกับที่เคยทำมาแล้ว แต่ซุนหวยผู้สามีกลับไล่ตีเราทั้งสองเช่นนี้ไม่ชอบนัก พวกชาวบ้านได้ฟังดังนั้นก็สำคัญว่าเป็นความจริงต่างก็พากันยืนซุบซิบนินทากันอยู่แล้วก็รีบกลับบ้านของตน ทำให้ซุนหวยและภรรยาเสื่อมเสียชื่อเสียงยิ่งนัก ซุนหวยจึงนำความขึ้นฟ้องร้องต่อกรมการอำเภอว่า ภรรยาของข้าพเจ้าอยู่กับบ้านอยู่กับเรือน เรื่องที่จะไปคบชู้สู่ชายนั้นรับรองว่าไม่เคยทำเด็ดขาด พอถึงวันที่เท่านี้เดือนนั้นหลีเสียงนึงกับเตียยะซึ่งเป็นอันธพาลสุราและการพนันได้พากันเข้าไปกระทำการหยาบช้าหวังข่มขืนภรรยาของข้าพเจ้า และเที่ยวโพลธนาผู้ใจให้เราทั้งสองได้รับความเสียหายขอท่านโปรดพิจารณาตามพระราชกำหนดกฎหมายด้วยความยุติธรรมเถิดเจ้าข้า ฝ่ายขุนนางครั้นได้รับแจ้งความแล้วก็มีหมายไปเรียกหลีเสียงนึงกับเตียยะมาสอบถามทั้งสองคนให้การว่า ภรรยาของซุนหวยเป็นหญิงค้าประเวณีเคยชักชวนพวกข้าพเจ้ามาหลับนอนด้วยเนืองนิดมาบัดนี้ซุนหวยผู้สามีเห็นข้าพเจ้ามีเงินติดตัวมามากกลับพานตีข้าพเจ้า จนมีบาดแผลฟกช้ำดำเขียวเงินในพกของข้าพเจ้าก็ตกหล่นในบ้านซุนหวยซุนหวยก็ถือเอาไป หาคืนให้ข้าพเจ้าไม่ข้อที่ว่าข้าพเจ้าข่มขืนนั้นข้าพเจ้าไม่ได้กระทำถ้าจะทำแล้วคนผู้เดียวก็ข่มขืนได้ไม่ต้องมีสอง ขอท่านพิจารณาโดยยุติธรรมเถิด ขุนนางผู้ฟังข้อแก้เป็นคนหูเบาไร้ปัญญาไต่สวนเอาความจริงเมื่อได้ฟังคำจำเลยมีเหตุผลดีก็หลงเชื่อว่าเป็นจริง จึงให้คำตัดสินว่า ตัวเจ้ากับภรรยารู้เห็นเป็นใจกันให้ภรรยาเจ้าไปลวงเข้ามาแล้วพานตีเขาปรารถนาจะเอาทรัพย์สิน ว่าดังนั้นก็ให้โบยซุนหวยสามสิบทีแล้วสั่งให้จำขังไว้ ให้นักการเอาตัวภรรยาของซุนหวยมาปรับโทษให้ขายตัวเอาเงินมาไถ่โทษของซุนหวย ฝ่ายภรรยาของซุนหวยได้ฟังดังนั้นก็มีความเสียใจร้องไห้คร่ำครวญว่า ตุลาการพิจารณาความไม่เห็นเท็จจริงก็ตัดสินเอาผิดผิดไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรมกลับปรับโทษคนถูกเป็นผิดทำให้คนผิดเป็นถูกมาให้ข้าพเจ้าหาเงินไถ่โทษสามีเช่นนี้ข้าพเจ้าเดือดร้อนยิ่งนัก เพื่อนบ้านใกล้เคียงเมื่อเห็นนางคร่ำครวญเช่นนั้นจึงแนะนำให้ทำเรื่องราวไปร้องต่อปาบุญจินให้ช่วยชำระความนอกจากปาบุญจินแล้วนอกนั้นจะหาคนที่ให้ความยุติธรรมได้ยาก ดังนั้นภรรยาของซุนหวยจึงทำเรื่องราวฟ้องร้องอุทธรณ์กล่าวโทษตุลาการอำเภอว่าพิจารณาคดีไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ขณะนั้นปาบุญจินไปตรวจหัวเมืองพอมาถึงตำบลโฮงหวนกุยภรรยาของซุนหวยก็มาดักอยู่ต้นทางซึ่งจะเข้าไปกงกวนพอปาบุญจินมาถึงนางก็ยื่นหนังสือร้องเรียน ปาบุญจินรับเรื่องของนางแล้วให้พานางไปกงกวนสอบถามว่า ในห้องของเจ้ามีสิ่งของใดบ้างมีอยู่กี่สิ่งฟูกหมอนมุ้งม่านกระทำด้วยผ้าชนิดใดสีใดบิดามารดาของเจ้าชื่อไร เมื่อนางแจ้งรายละเอียดแล้วก็สั่งให้เสมียนจดถ้อยคำทั้งหมดไว้อย่างละเอียด จากนั้นก็สั่งให้เจ้าหน้าที่กรมการอำเภอไปคุมเอาตัวทั้งโจทก์และจำเลยและถ้อยคำสำนวนที่เคยทำไว้ก่อนแล้ว เป่าบุญจินตรวจดูแล้วแยกถามหลี่สิงนึงกับเตียยะว่าเจ้าทั้งสองบังอาจเข้าไปช่วยกันปลุกปล้ำข่มขืนภรรยาของซุนหวยจริงหรือไม่ ทั้งสองให้การตรงกันว่าภรรยาของซุนฮวยเป็นหญิงรับจ้างทำประเวณีเคยชักชวนพวกข้าพเจ้ามาหลับนอนด้วยเนืองนิด เป่าบุญจิ้นจึงถามว่าเจ้าว่าภรรยาซุนฮวยเป็นหญิงค้าประเวณีเคยชักชวนเจ้ามาหลับนอน เจ้าลองตอบมาสิว่าในห้องเรือนของเขามีสิ่งใดบ้างมุ้งที่นอนเตียงทำด้วยผ้าอะไรแกะสลักอย่างไร ภรรยาของซุนฮวยชื่ออะไรบิดามารดาของนางแซ่ใดเจ้าจึงอ้างว่าเคยหลับนอนกับเขา เจ้าจงให้การไปตามความจริงถ้าให้การถูกต้องเราจะเชื่อ ฝ่ายหลีเสียงหนึ่งก็ให้การไปอีกทางหนึ่งเตียยะก็เดาไปอีกทางหนึ่งคำให้การจึงผิดแผกกันด้วยตัวเองไม่เคยเข้าไปเห็นสิ่งของในบ้านเขาจริงๆแม้ชื่อเสียงของพ่อแม่ของหญิงนั้นตัวเองก็ไม่รู้จักเป่าบุญจิ้นพิจารณาเห็นว่าคนทั้งสองเป็นอันธพาล หวังเข้าไปปลุกปล้ำภรรยาของซุนฮวยดุจดังซุนฮวยฟ้องร้องแต่แรกโดยไม่ต้องสงสัยแต่อย่างใด จึงสั่งให้จับตัวหลีเสียงนึงกับเตียยะตีคนละสามสิบที แล้วเค้นเอาความจริงทั้งสองจึงให้การรับสารภาพเป่าบุญจิ้นจึงตัดสินให้ประหารชีวิตจำเลยทั้งสองคน ฝ่ายตุลาการอำเภอซึ่งพิจารณาความไม่ละเอียดนั้นตัดสินให้ตัดเงินเดือนเสียสามเดือน ฝ่ายภรรยาของซุนฮวยนั้นเป็นสตรีที่ซื่อสัตย์ต่อสามี เป่าบุญจิ้นจึงให้แพรอย่างดีม้วนหนึ่งเป็นรางวัล ทุกวันนี้การกล่าวโทษจ้วงจาบผู้อื่นด้วยถ้อยคำเท็จหวังเพื่อทำลายผู้อื่นให้เสียหายเพื่อผลประโยชน์ของตนเองเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายทั้งสายการเมืองการศาสนา หามีตัวบทกฎหมายอันใดที่จะเอาโทษผู้กระทำผิดได้หากไต่สวนไม่มีมูลความจริงคนกล่าวหาก็ไม่ผิดแต่ผู้ถูกกล่าวหากลับได้รับความเสื่อมเสียทั้งยังคาใจมหาชนอยู่ จะมีใครมีตัวบทกฎหมายใดเข้ามาช่วยผู้บริสุทธิ์ให้หลงเหลือไว้ช่วยสังคมส่วนรวมบ้าง บ้านนี้เมืองนี้เป็นที่อยู่ของเหล่าพาลชนไปหมดแล้วหรือกี่ครั้งกี่หนกี่คนกี่คณะที่ถูกคนชั่วช้าทำลายลงจนจมธรณีบางคนต้องหลบหนีไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ มันเป็นความอาภัพอับวาสนาอันใดของแผ่นดินหรือแผ่นดินนี้จึงไม่สามารถรองรับคนดีไว้ได้ แต่คนชั่วยังคงลอยหน้าลอยตาแสวงหาประโยชน์บนแผ่นดินด้วยความชอบธรรมของกฎหมายบ้านเมือง